สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบ พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ก็เย็นๆของวันอาทิตย์นะครับเนาะวันที่ สิบ แดดลมลมตกนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเนาะวันนี้ให้แนวทางของคุณลุงใจดีให้แนวทางมา ได้มาแล้วนะครับเนาะจริงๆได้มาเมื่อวานนะครับเนาะแต่ไม่มีเวลานะครับเนาะลงวันนี้แทน แนวทางของคุณลุงใจดีนะครับก็ขอบคุณคุณลุงใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับรัฐบาลไทยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นคอรัฐบาลไทยก็มีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะอีกอาทิตย์หนึ่งคือเสาร์หน้านะครับเนาะ รัฐบาลไทย วันนี้ออกวันเสาร์นะครับ หลังจากที่ผ่านมาออกวันศุกร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ ตรงนี้หาข้อมูลไปก่อนนะครับเนาะหาข้อมูลไปก่อนมีเวลาอาทิตย์หนึ่ง มีตัวดีๆทีเด็ดก็จัดไปนะครับจัดไป ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาทำธุระแล้วก็แวะเที่ยวที่ หนองประจักษ์นะครับที่อุดรธานีเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็ให้อาหารปลา อาหารนกก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ น้องนนท์ชอบมากปั่นจักรยาน ไปไหนมาไหนก็ปั่นจักรยาน ที่ก็ไปเตะบอลนะครับเนาะสลับเข้ากันไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นดูผลของ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณลุงใจดีให้แนวทางมาบนล่างวิ่งห้ารองสามนะครับ วิ่งห้ารองสาม ก็เข้าที่ตัวรองสามนะครับเนาะ แกจับคู่ให้เจ็ดคู่นะครับ คือสาม แปด สาม ห้า สาม สอง ก็เข้าที่สาม สองตรงๆนะครับเนาะ แกจับคู่เจ็ดคู่สาม แปด สาม ห้า สาม สอง หก สาม แปด ห้า สอง ห้า แล้วก็สอง แปดนะครับแกจับคู่ให้ แกเน้นที่สาม แปด สาม ห้านะครับ แนวทางก็ออกสาม สองก็เข้าตัวรองนะครับเนาะ เข้าตัวรอง สาม สองตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆก็ได้ครับเนาะว่าเป็นยังไงใกล้เคียงกันไหม บางคนก็เลือกตัวชนนะครับเนาะ คุณลุงใจดีนะครับถึงเลข จับคู่แกไม่เข้านะครับเนาะ เลขเด่นเลขวิ่งของแกก็ยังเดินดีนะครับเนาะ ผิดน้อยนะครับเนาะผิดน้อย ก็ ส่วนใหญ่เลขแก เลขติด น่าจับตามองเหมือนกันนะครับเนาะน่าจับตามองแต่วันนี้แกจับคู่เข้านะครับสามสองตรงๆเลย สามสองตรงๆมาที่ล่างนะครับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วออก สามสองล่างนะครับ บนศูนย์สี่สี่เกือบเป็นสามสามนะครับเนาะ เฉียดนิดเดียวนะครับเนาะ เกือบเป็นสามสาม ไม่งั้นนะยุ่งเลยเนาะ ถ้าออกล่างสามสาม บนสี่สี่ยุ่งเลย ก็ วันนี้จะออกตัวไหนก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะเที่ยวนี้วันวันเสาร์หน้านะครับเสาร์หน้า ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางของคุณลุงใจดีนะครับเนาะก็ขอบคุณคุณลุงใจดีครั้งหนึ่งให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับ คุณลุงใจดีวันนี้บนล่างนะครับ วิ่งแปดรองเก้านะครับหรือเด่นแปดรองเก้า ก็จับคู่ให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับ เด่นแปดรองเก้าจับคู่ให้เจ็ดคู่ แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้านะครับ เจ็ดคู่ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ คุณลุงใจดีบนล่างวิ่งแปดรองเก้า จับคู่แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้า เก้าสองเก้าสาม เก้าห้านะครับแปดคู่เออเจ็ดคู่นะครับคุณลุงใจดี แกเจ็ดคู่ประจำนะครับเนาะแกก็เน้นให้สามคู่สี่คู่มั่งแล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่ที่แกชอบ เจ็ดคู่นี้นะครับแกให้เน้นไปที่แปดสามแปดห้า เก้าสามเก้าห้านะครับ แกเน้นที่สี่คู่นี้ แปดสามแปดห้า เก้าสามเก้าห้า เน้นให้สี่คู่นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ น่าจะเห็นนะครับเนาะน่าจะมองเห็นเห็นก็ลองขยายดูนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนเลขสวยนะครับเนาะเลขสวย แปดสามแปดห้าเก้าสามเก้าห้า ชอบของเก้าสามแปด ชอบเก้าสามเก้าห้านี่ครับเนาะ ที่ชอบตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะที่ตรง ผมชอบมากนะครับเลขใครที่ทำมาแล้วมาตรงกับของตัวเองชอบมาก ต่างคนต่างทำอยู่คนละฝั่งละฝานะครับเนาะแต่เลขมาตรงกัน ชอบมากนะครับเนาะ แล้วเน้นน่าจะเน้นเน้นตรงกันด้วยถ้าจะไม่ผิด ชอบมากเลย สร้างความมั่นใจให้ตัวเองไปอีกเยอะนะครับเนาะ เลขอาจารย์อื่นเซียนอื่นมาตรงกับเลขตัวเอง ส่วนตัวนะครับเนาะส่วนตัว ถ้าชอบก็จัดไปนะครับของคุณลุงใจดีนะครับเนาะคุณลุงใจดี หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะหรือใครจะซื้อแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะที่สะดวกจะ เอ็น สาม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ จะ เอ็น สาม แอล สาม อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะ แต่ เอ็น สาม เป่าสามซื้อไม่ได้นะครับเนาะ แถวสมุทรปราการไม่ค่อยมีขายครับไม่รู้เป็นไร ถ้าสมุทรปราการ พยายาม พยายามค้นหานะครับเนาะแต่ไม่ค่อยมี มีแต่ในกรุงเทพครับเนาะ มีแต่ในกรุงเทพ แต่อีกสักหน่อยคงจะมีเนาะปีหน้าน่าจะมีเพิ่มสาขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะปีหน้า ถ้าซื้อในแอปเป๋าตังได้สบายนะครับเนาะสบายเลย โดยไม่ต้องไปที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับเนาะ อนาคตรอลุ้นนะครับเนาะรอลุ้น เพราะว่า เอ็น สาม โอกาสถูกมากกว่า L แอล หก นะครับเนาะ แอล หก ถูกยากมาก ต้องมีบุญวาสนาจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะวันนี้ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับปลดล็อกให้ได้ จะซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะก็ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ช่วงนี้หาข้อมูลได้นะครับเนาะข้อมูลดีๆที่เด็ดชนตัวไหนอะไรยังไงหรือว่า ใครมีเลขกำลังวันอะไรยังไงก็ช่วงนี้หาข้อมูลได้ แต่ว่า ถ้าใครมีเนี่ยแนวทางดีๆเด็ดๆหา คนได้นะครับเนาะคัดมาดีๆเด็ดๆแล้วแนะนำให้ซื้อก่อนล่วงหน้านะครับเนาะถ้ามีถ้ามีช่องทางนะครับเอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะ ถ้ามีช่องทางอยากให้ซื้อก่อน เพราะถ้ารอวันใกล้ๆหวยออก จะเจอโครงการหารสองนะครับเนาะ เจอโครงการหารสองเข้าไปเราจะลำบากนะครับเนาะ บางคนเสียอารมณ์เลยครับเนาะอุตส่าห์คัด หาตั้งนาน พอมาถึงวันหวยออกซื้อไม่ได้นะครับเนาะ เจอโครงการหารสองเข้าไปก็เสียอารมณ์นะครับ ก็ถ้ามีช่องทางนะครับเนาะถ้ามีช่องทาง ลอตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ย เอ็น สาม เอ็น หก ก็ลังก็ ลองดูนะครับเนาะลองดู ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ